กี้ tester ไม่รู้ว่าต้องโชว์ นี่ action คัน ไม่เห็น เก็บปลาไวมากนะคะ ไม่ทันดูในตะกร้าได้เลย ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่เห็นคันโค้งมาก สวย อุ้ย อันนี้ไซส์ให้ดูความโค้งก่อนนะคะ เดี๋ยว tester เอาปลาขึ้นมาให้ดูนะจ๊ะ อันนี้คันที่ตกอยู่จะเป็นคันระยะ 3.6 นะคะ เอาผ้ามาให้แล้วนะ นี่เดี๋ยวให้ดูปลา ปลาตัวหน่อย2 นิ้วเอ้ยได้แล้ว ทิ้ง safe นะจ๊ะ ทิ้ง safe มา
แสดงว่าต้อง
ความมันบังเกิด
แน่นอนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกว่าบึกนะ
ยาวเลย
ดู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  รอดูนะคะ ทิ้งไปแล้ว
กลับกล้องไม่ได้
เนี่ยใจเย็นๆ
เดี๋ยว
โอ้ยทับทิม
ทับทิมกี่โลอ่ะ มันกลับกล้องไม่ได้ผมมองไม่เห็น
อันนี้ tester ของเรานะ
อันนี้ปลาน็อกไปแล้ว
มันโค้งมากอะปลานกแล้วเหรอ
ปลาน็อกแล้ว
นี่ปลากำลังขึ้นมานะคะ
เอาผ้าจับได้ไหมพี่บุ๊ก
ชึบ โอ้ลืมเลยว่ะ พี่เล็กถือ
สวิงไม่มีด้วย
ผู้หญิงไม่มีด้วย
ไหนไม่เคยไอ้นี่มันนะ ทุกคน <laughs> เอาลงเอาลง
ปล่อยเลย
โอ้ <laughs> เดี๋ยวไปตัดคลิปลงอีกเพิ่มนะ ใส่ใหญ่มาก
ดู
ใหญ่มากทุกคน
น็อก
มาเยอะๆเมื่อวานคนดูอุ้ยได้แล้ว ทิ้ง safe อีกแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ เห็นเบอร์นี้โทรเข้ามาถูกเบอร์ 095
ทิ้ง safe อีกแล้วนะคะนี่ ให้เห็น
กระชากแรงจริง
<laughs> ก็น่าจะแบบ ตกเลยเอาได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ปลาแหวนอีกแล้วอ่ะทุกคน เก็บปลาเร็วบอกแล้ว นะคะ พูดคุยได้เลย ได้อีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้แล้ว เก็บปลาเร็วอุ้ยสวัสดีคนดู47อุ้ยได้แล้วได้แล้วอือหือใหญ่ไหม อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่อีกแล้ว
เดิม
อันนี้ไม่ทิ้ง safe นะ
นี่ไม่ทิ้ง safe ด้วย
ไม่ต้องโชว์แล้วปลาทิ้งไปเลย
โค้งสวยมาก เห็นไหมเนี่ย โอ้โห
ปุ๊บ
เฮ้ยเร็วๆ
เดี๋ยวพี่โชว์ปลาก่อน แฮม ปลานินจาตัวนี้ไซส์ประมาณ
โล
อุ้ย
2
โล2ขีดอุ่นสำราญมาครับ
นี่เป็นไง
วัด อุ้ย
เนี่ยหลุดอีกแล้วไป
ทิ้ง safe ด้วย ตัวไม่ใหญ่ อุ้ยสู้อยู่นะ
ดูดิ ดูดิ
สู้
ตัวฝ่ามือมั้งเนี่ย
เอาเรื่องแหมถ้าลงขนาดนี้ตัวฝ่ามือนะ อึ้งนะ บอกไว้ก่อน
ก็จะดึงออกอย่างเดียวเลยปลา
ค่อยๆสาว ปลาอะไรอ่ะ
แม่งก็แรงดีจริงๆ
ลากขึ้นมาได้แบบสบายมากนะคะ แต่อันนี้ไซส์อะไร
มันเกี่ยวมันไม่ได้โดนปากมันถึงวิ่ง
อ๋อมันเกี่ยวมันเลยมีแรงวิ่งเยอะ tester โชว์คันหน่อย เดี๋ยวเราให้ดูคันแบบชัดเจน Takushi นะคะตัวนี้ เวท 6H นี่